สวัสดีค่ะทุกคน พอดีก้าวกำลังจะเริ่มสมุดเล่มใหม่ในเดือนกรกฎาคมปี 2021 นี้นะคะ ก้าวก็เลยขอมาทำเป็น mini รีวิวสำหรับสมุด 3 เล่มนี้แล้วกันนะคะ สมุด 3 เล่มนี้เนี่ยก้าวซื้อมาจากร้านเดียวกันนะคะ เดี๋ยวก้าวจะแนบลิงก์ของทางร้าน แล้วก็รายละเอียดต่างๆของสมุด 3 เล่มนี้เนี่ยไว้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูกันนะคะ ก็เริ่มจากเล่มแรกก่อนเลยเนาะ เล่มสีดำนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ ZEQUENZ ค่ะ เป็นรุ่น Signature Classic นะคะ ก้าวเลือกเป็นไซส์ A6 หรือว่า Pocket Size มาค่ะ เขาจะมีความเป็น square เนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยม นะคะ แล้วก็ จับง่ายจับถนัดมือนะคะ รายละเอียดเขาจะมีบอกด้านหลังนะว่ามี 300 แผ่นกระดาษ 70 แกรมนะคะ ขนาด 10.5 คูณ 14 เซนค่ะ ราคา 350 บาทนะคะ ก้าวก็เลือกเป็นกระดาษแบบ grid มานะทุกคนนี่นะคะ ซึ่งของ ZEQUENZ เนี่ยเขากางได้ 360 องศานะคะ คือมันยืดหยุ่นต่อการใช้งานมาก ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างดีนะคะ อันนี้ขอแกะไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะ เผื่อใครแบบอยากจะกางจด มือเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ หรือใครเขียนมือซ้ายอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเวลากางเนี่ยกระดาษเขาก็ไม่ตีไปมาด้วยนะคะ เส้น grid ที่ก้าวเลือกมาเนี่ยเป็นเส้นเขาจะค่อนข้างบางนะ จะทำให้เราแบบสบายตาเวลาจดนะคะ แล้วก็มี magnet มาให้ด้วยเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ ที่ก้าวเลือกไซส์ A6 มาเพราะว่าเผื่อเอาไว้พกติดตัวนะคะก้าวค่อนข้างชอบพกสมุดติดตัว แล้วก็ไซส์ A6 น่าจะเหมาะนะ น้ำหนักก็เบาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไซส์ A6 ของ leuchtturm ค่ะ เล่มนี้ราคา 650 บาทนะคะ มีจำนวน 187 หน้าค่ะ นี่อยู่ตรงนี้รายละเอียดเขาจะมีตรงนี้นะคะ กระดาษหนา 80 แกรมค่ะ แล้วก็มีที่คั่นหน้าให้ 2 เส้น เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เดี๋ยวก่อนแกะเรามาเทียบไซส์กันก่อนดีกว่า นี่นะคะ ไซส์ A6 เหมือนกัน แต่ว่า leuchtturm เนี่ยจะตัวสูงกว่า ZEQUENZ นะคะ เขาจะมีความสูงกว่า แล้วก็หน้าแคบกว่านิดนึงนะคะ กระดาษก็จะสีออกแบบครีมครีมมากกว่านะคะ จำนวนหน้าน้อยกว่า แต่ว่าน้ำหนักเบานะคะทุกคน แล้วก็มีปกเป็นแบบ hard cover นะคะ ก็คือแบบปกแข็งนะคะ อันนี้จะเป็นปกอ่อน นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ก้าวค่อนข้างชอบสายรัดของ leuchtturm มากกว่า Moleskine เพราะ Moleskine ของก้าวใช้เดือนเดียวสายก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอแกะอันนี้ก่อน ก้าวซื้อเป็นกระดาษแบบ dot มานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นพวกกระดาษเป็นการ์ด เป็น detail ของสมุดนะคะ นี่นะคะ การ์ด แล้วก็สมุด ส่วนใหญ่ก้าวก็ไม่ค่อยได้อ่านนะคะ จะเก็บเอาไว้ที่ pocket ด้านหลังมากกว่านะคะ ก็จะเก็บเนี่ยพวกเนี้ยเอาไว้ข้างหลังนะคะ ที่ตรงนี้เลย นี่เขาก็มีสติกเกอร์มาให้นะคะ เผื่อใครจะไปแปะด้านหน้า หรือว่าเวลาเขียนเสร็จแล้วอยากจะแปะตรงสันนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์ยาวๆมาให้ เผื่อจะเขียนว่าแบบบันทึกเรื่องอะไรของปีอะไรไว้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน <laughs> นะคะ โอเค ก็ไซส์ A6 เนี่ยก้าวชอบที่เขาเป็นปกแข็งนะ มันดูแบบแข็งแรงถึงจะเล่มเล็กแต่ว่าดูแข็งแรงดีนะคะ นี่เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เป็นแบบกระดาษแข็ง แล้วก็เป็นหน้าคอนเทนต์หรือแบบไว้เขียนสารบัญนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเป็นสมุดที่มีเลขหน้านะ leuchtturm คือของ ZEQUENZ จะไม่มีนะคะ ก็อย่างเล่มนี้มีทั้งหมด 187 หน้านะคะ นี่ แล้วก็มีสายคั่นให้2เส้นนะคะ คือสายคั่นเนี่ยจะสีตรงกับปก แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแบบสีปกคาดสีเทานะคะ ทุกคนก้าวลืมบอกว่าสมุดของเขาเนี่ยกระดาษสามารถฉีกมาใช้ได้ 12 แผ่นนะคะ แต่ว่าจะอยู่ 12 แผ่นด้านหลัง ซึ่งรอยปะเนี่ยจะค่อนข้างเล็กแล้วก็มองไม่เห็นเลยนะคะ เขาทำมาเนียนมาก เผื่อใครแบบเขียนผิดแล้วต้องการเอากระดาษแบบเดียวกันเนี่ยไปเขียนแปะทับนะคะอย่างของ leuchtturm นะคะ ก้าวก็ค่อนข้างชอบสีของกระดาษที่ดูสบายตานะคะ แล้วก็สายรัดที่ค่อนข้างจะแน่นกว่า ขออนุญาตนะคะทุกคน <laughs> เป็นตัว Moleskine นะ อันนี้ไม่ได้จะบัฟว่า Moleskine ไม่ดีก็ดี แต่ว่าคือมาเดือนเดียวอะสายก้าวก็ไปแล้วนะคะ มันไม่ได้เป็นเล่มเดียวทุกคน คือมีเล่มอื่นก็เป็นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าก้าวอาจจะค่อนข้างชอบสายคาด พูดผิดค่ะ สายรัดของ leuchtturm มากกว่านะคะ โอเค ต่อไปก็เป็นไซส์ B6 นะคะ อันนี้ก้าวชอบสีของเขามาก ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ก่อน ถ้ามีอะไรจดแบบพิเศษพิเศษก็อาจจะเลือกมาจดเล่มนี้ เพราะว่าก้าวชอบสีของสมุดมาก แล้วก็ด้วยความที่เป็นไซส์ B6 นะคะ ของ leuchtturm เนี่ย รู้สึกว่าจะมีแต่ปกแบบเป็น soft cover นะทุกคน ก็คือปกอ่อนนะคะ แล้วก้าวก็เลือกกระดาษแบบ dot มานะ ไซส์ B6 เนี่ยเหมือนจะไม่มีปกแข็งนะคะ อันนี้ก้าวไม่ชัวร์นะทุกคน ถ้าข้อมูลไม่ตรงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก้าวก็จะเก็บไว้ใน pocket เหมือนเดิมนะคะ นี่เขาก็จะมีเป็นการ์ดเป็น detail ต่างๆมาให้ ก็คงจะเหมือนเล่มเล็กอะค่ะ แต่ว่าก้าวก็ไม่ได้อ่านอยู่ดี <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเก็บอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรง pocket เนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้อยู่แล้วนะคะ เหมือนกับเล่มเล็กเมื่อกี้เลย เนี่ยเผื่อใครอยากจะเอามาแปะด้านข้างเนาะ ตรงสันมันหรือว่าตรงเนี้ยเอามาแปะข้างหน้านี้ก็ได้นะคะ สีเขียวอันนี้ก็น่ารักดีนะ ก้าวชอบมากๆเลยค่ะ คือซื้อมาเพราะสีเลยนะคะ ส่วนเล่มสีฟ้าเมื่อกี้คือก้าวซื้อเพราะว่าจริงๆแล้วสีฟ้าของเขามีหลายโทน แต่ว่าก้าวจำชื่อสีผิดแล้วสั่งเป็นสีนี้มาแล้วก็เลยไม่เป็นไรนะคะ เพราะสีฟ้าก็ถูกโฉลกกับก้าวเหมือนกัน ก้าวจำไม่ได้ว่าชื่อสี Archer หรือเปล่า สะกดด้วยตัว A Z U R ค่ะ ไม่ชัวร์ว่าอะไร แต่อันนี้สีเขียวนะคะ สีเซจนะ ก็เป็นหนังแบบนี่ ก็โอเคดีนะคะ ผิวสัมผัสดี ชอบเหมือนกัน เป็นกระดาษแบบดอทนะคะ มีทั้งหมด 123 หน้าค่ะ กระดาษ 80 แกรมเหมือนกันนะ
ราคา 750 บาทนะคะ
123 ไหน นี่ไง นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย โอเค <laughs> เป็นมินิรีวิวจริงๆทุกคน รีบไปหน่อยนะคะ ลืมให้ดูสายคั่นเลย นี่ สีเขียวนะคะ สีตรงกับปก แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีแบบเขียวเทานี่นะคะ ก็จะมี 3 เล่มนี้นะคะ ที่ก้าวจะเริ่มใช้ พูดผิดค่ะ ขอโทษ จะเป็น 2 เล่มนี้ที่เริ่มใช้คืนนี้เลยนะคะ ส่วนเล่มสีเขียวเนี่ยจะเก็บไว้ก่อนนะ วันนี้วันที่ 9 อัดคลิปเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวก้าวขออนุญาตรีวิวแบบสมุดบูโจนี่ เดือนกรกฎานี้นะคะ ก้าวก็เริ่มต้นเดือนกรกฎาคมกับสมุดเล่มใหม่ใช่ไหมนะคะ ก็เอาไดอารี่เนี่ยมาใส่ในเดือนกรกฎาด้วยนะคะ ปกติก็จะใส่เป็นหน้า weekly แต่ว่าตัดออกไปแล้ว weekly นะคะ <laughs> มาบันทึกไดอารี่ลงในนี้แทนนะ ขออนุญาตเปิดผ่านเร็วๆนะคะ เนี่ยแต่ละวันก็จะบันทึกแบบนี้ค่ะ ไดอารี่นะคะ แต่วันหนึ่งอะก้าวบันทึกหลายหน้ามากทุกคนเนี่ย หน้าที่1 หน้าที่2 หน้าที่3 หน้าที่4นะคะ แล้วก็เริ่มวันที่2เนี่ยคิดดูดิทุกคนก้าวเลยต้องแบบว่าทำไดอารี่ลงไปในเล่มนี้ เพราะว่าถ้าใช้ไดอารี่เล่มเก่าอะที่เป็นone day per 1วัน1หน้าเนี่ยมันไม่ค่อยจะพอนะคะ เนี่ยค่ะ คือ1วันก็จะมี1หน้าใช่ไหมคะ แล้วแต่ละวันน่ะในการความเป็นจริงอะคือก้าวจดที4หน้า <laughs> ก้าวเลยต้องย้ายมาจดในนี้แทนนะคะ กี้ถึงหน้าไหนแล้ว เมื่อกี้ถึงวันที่2ใช่ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ เปิดไปเปิดมา อันนี้วันที่2ก็บันทึกกี่หน้าแล้วเนี่ย 1 2 3 4 อันนี้เดี๋ยวก้าวมาแปะรูปนะคะ วันที่3ดูดิทุกคน บันทึกอะไรอ่ะ นี่นะคะ ก็มีวาดรูปเอาไว้ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็ มีวันที่5กรกฎาคมโรงงานพลาสติกแถวกิ่งแก้วระเบิดนะคะ ก้าวรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างสำคัญก็เลยบันทึกเอาไว้นะคะ วาดรูปเล่นอีกแล้ว วันที่6วันที่7นะคะ อันนี้เว้นไว้แปะรูปค่ะ พอดีวันเกิดเพื่อนนะคะ ก็เลยอยากจะทำบันทึกเอาไว้นะคะ วันนี้วันที่11ก็ยังไม่ได้จดอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวต้องมาบันทึกย้อนหลังนิดหน่อยว่าทำอะไรไปบ้างในวันนี้นะคะ จริงๆปกติก็จะต้องเขียนไว้ของคืนวันที่10แล้ว แต่พอดีเมื่อคืนไม่ได้เขียนนะคะ ก็เลย ปล่อยโล่งเลยค่ะวันนี้ แต่คืนนี้จะต้องเขียน to do ของวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ามีงานบ้านรออยู่ <laughs> โอเค ก็มีเท่านี้นะคะของเล่มบูโจ ต่อไปก็เป็น ZEQUENZ B6 นะคะ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเล่มนี้ จดแบบเล่นๆนะคะ มีไอเดียอะไรก็เขียนลงไปค่ะ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ซื้อของไว้แล้วกลัวลืม แบบลืมราคานะคะ ก็เอามาแปะไว้ในนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคะ ก็มีประมาณนี้ ใช้ไปประมาณครึ่งเล่มแล้วค่ะทุกคน ส่วนไดอารี่ที่ก้าวใช้ทุกวันนะคะ ก็ยังบันทึกอยู่ เพราะว่าก้าวอยากใช้ให้เขาหมดเล่ม ก็เลย ยังบันทึกอยู่เรื่อยๆนะคะ ของโมสกินก้าวก็ชอบ คือก้าวเป็นคนชอบสมุดเล่มหนาๆอยู่แล้วนะคะ ก็เลยค่อนข้างถูกใจ แต่ว่าที่ไม่ถูกใจคืออันนี้ <laughs> คือมันเปื่อยง่ายนิดนึงนะคะ อีกเล่มนึง อันนี้ค่ะ เป็นของโบจูนส์นะคะ ก้าวก็ชอบเอาเล่มนี้มา วาดรูป นะคะ มาวาดรูปต่างๆ นี่ โบจูนส์เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะทุกคน ซึ่งกระดาษของเขาเนี่ยดีมาก ไม่ซึมไม่ทะลุนะคะ แล้วก็นี่เป็นการเย็บแบบกี่นะ เวลาเราจะแบบวาดเขียนอะไรก็กางออกมาได้เลยเต็มที่นะคะ เป็นกระดาษคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นนะทุกคน เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก้าวชอบปกของเขามากเลย เหมือนเราจับต้นไม้อยู่เลยนะคะ แต่ว่านิ่มนะทุกคน ไม่ได้เป็นเปลือกไม้แข็งนะ ถึงแม้ปกของเขาจะทำจากเปลือกไม้ใบไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เถอะ แต่ว่าผิวสัมผัสก็ยังดีอยู่นะคะ คลิปนี้ก็จบกันไปเท่านี้นะคะทุกคน ช่วงนี้ก้าวไม่ค่อยมีเวลาถ่ายวิดีโอตัดคลิปหรือว่าอัดเสียงเลยค่ะ ต้องอยู่กับเด็กๆนะคะ แต่ก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมี setup ของเดือนสิงหาอีกที่ก็จะต้องทำคลิปออกมาเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ปกติแล้วก้าวก็ไม่ค่อยได้มานั่งพูดไปอัดวิดีโอไปเท่าไหร่ เพราะว่าเกรงใจเสียงแบบรอบตัวก้าวค่อนข้างรบกวนคนดูนิดนึง <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ให้ก้าวด้วยนะคะทุกคน ยิ่งพูดยิ่งงง <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ